I I I thought
แคทตี้อ่ะ
uh, Cassie, I thought something about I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  thought I thought yeah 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 I, yeah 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 I thought the already.
Hello Yo
I ไอ้ที่น้ำหนัก
ช่วยแปลภาษาให้คนหน่อยดิไอ้ฟาน
อิสราเบล
Easy it's keep ไอ้ไอ้ซอยลงไหนลงไหนพวกมึงลงไหน
ยอดซอย ยอดซอย
เดี๋ยวโยซอย
ไอ้ฟานมึงอีกแล้ว
อุ๊ย มึงชอบขโมย
สอย
ยอดซอย
ของกูไอ้ก้าเฮ้ย
นี่กูให้มึงเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงกูตรงกูตรงกู
ตรงกูตรงมึงตรงไหน
ตรงกูอะไรมีอะไร มีอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่า
Shoot my fist as student someone is shoot student.
Someone shot a student.
ตูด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 
Yeah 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 เจลเจลชิเจนุยเจลชิเจนุย
น็อกวันน็อกวันน็อกวัน
วันนอกกวางนั่น
บอกอยู่น็อกวันไอ้
ไหนโอ้
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วพวกมึงช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งให้ยามึงไปไม่ใช่เหรอ
กูเพิ่งให้มึงด้วย
อุ้ยต้องเข้าเฮีย
ไอ้ไอ้ฟานมึงลงมาไอ้ฟานไอ้ฟานมึงลงมา
ได้แล้วกูต้องหิว
เอาไอ้เหี้ยฟานอยู่นี่ดีกว่า เหี้ยประตูแตก
โอ้ยไปอีกฝั่งไปอีกฝั่งไอ้ฟาน
ใจเย็น
มันอีกตี้มันอีกมันสองตี้ผสมกันนะเฮียไม่มีลูกครึ่งเลย
เนี่ยมันกำลังตามมึงมาอยู่มันกำลังตามมึงมาอยู่
กูไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพวกกี้กี้พวกกี้
น้องหนึ่ง
อยู่ตรงกู
ว้าว
น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง
Hi bro.
I'm mapping I'm mapping I'm mapping wait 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 help I'm down I'm I'm
ตรง กูตรงกูตรงกูตรงกู
เออมึง กลับ
ดูด
I'm choke him
มามึงกลับมามึงกลับมา
and I'm choke him
มึงกลับมามึงกลับมา
มันกลับไม่ได้กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วไม่ช่วยกู
โอ้ยตรงกูตรงกูตรงกูมันจะตายแล้วตรงกูอีกนิดเดียวตายแล้วกูยิงไปร้อยร้อยกว่าแล้ว
It's down one it's down one motherfucker bitch
กูไม่รู้จะไปตรงไหนเลยเนี่ย
ช่วยกูเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกู
ตรงนั้นช่วยไม่ได้เหรอ
โอ้กูตายอ่ะ
งั้นงั้นงั้นช่วยผมเล่น
ไม่ไม่กูกู
นี่
Minecraft ก่อน
กูอยู่หลังไอ้นี่
มันมาชุบเพื่อนมันมาชุบเพื่อนมาเร็วมันมาชุบเพื่อนตรงนี้ เนี่ยแหละเออเนี่ยอีกนิดจะตายแล้วจริงๆกูพูดจริงเลย เย็ดเอลช่วยช่วยกูช่วยกูเดี๋ยวกูตายแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
กูเชื่อมัน
help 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 it's two people it's two people it's two people here no
sorry sorry ฮะ เฮ้ยไปเลย
อุ้ยเวทเวทเวทใช้ที่กูอยู่เร็ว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 ไอ้นั้น
อะไรกูกูฟังไม่เรื่องกูฟังไม่ว่าแพทไปเรื่อย
เวทใช้
ไหนไหนไหน
เนี่ย
เฮ้ยมันบัฟ ไม่ตาย ทำยังไงก็ไม่ตายทีต้องพี่คือพี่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 คิปเปอร์
นัดฟานนัดเดียว
ก็เฮียละ ไอ้ฟานบอกก็เฮียละ
ตายแล้วเหรอ
ยัง เหลือเวทตัวเดียว
สวย
เอ้ยฟานแม่งแย่งโอ้โหแย่งของกูหมดเลยโอ
ไปอ่ะไปจุกก่อน
เฮ้ยมันมีหลายตัว
้ย
หลังหลังไอ้นัดไอ้นัดหลังไอ้นัดหลังไอ้นัดหลัง
มันมีหลายตัว
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
Fried rice place.
Hello hello it's Label yeah it's Label easy
Oh my god, why is he saying my name?
อิสราเอลนี่กูคิดถึงหนังเรื่องหนึ่งเลย
Hello ไอ้ผีหนังผีอะไร
He's telling me.
อิสราเอลอิสราเอล
That's why whenever we go home, Joanna's always the most fucked after a night out, and we're all the most.
มันไม่ใช่ฟันนี่หว่า
เจอ
อุ้ยทางขวามา
อุ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
Oh,
คลิปเปอร์
say louder, like Puka hurtful.
Top floor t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 op floor มันมากันเบ๊
He's a truthful.
ไอ้ top floor โอ
มันอยู่ไหน้
นี่นี่หน้าบ้านกู
กูเลย เอ้ยอย่าเพิ่งดิไอ้ก้า
อ้าว
What? What the fuck?
Just say noob. Say noob.
กูกูนึกว่ามึงจะ
No, that's not.
ฮะ
ว่าน่ะ
เออ
อย่ายิงยิงเล็งตรงขวาไว้ขโมยเห็นปะ
เฮ้ยช่วยช่วยแก้ก่อนไหมเผื่ออ้าวไม่ได้แล้วนี่หว่า Ask Puka. Say Puka who?
มึงได้กี่คิวอะ
Poop.
ไปเลย
<laughs>
Guys, shh, shh, shh.
มึงจะ กล้าวัดกับกูเหรอ
Guys, come on. It's not funny. It's my friend. Guys,
แล้วถ้ามันกล้าล่ะ
respect.
So interesting.
กล้าเข้า มาดิวีน
It's like interesting, you know?
Funny, eh?
มึงคิดว่า
No, it's like interesting.
It's interesting to know, like, do they have a specific religion?
Um, like Michael.
It's like Kia.
เฮ้ย
See?
เฮ้ยอะไรวะ
Yeah, that's kind of true.
Oh my god, tobacco is so easy to buy.
Not. Oh, dude, look, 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 look. He's gonna kill him. He's gonna kill him.
ตึ๊ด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  ตึ๊ด
Oh man, he could
เอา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 
ตึ๊ดตึ๊ด
kill anyone right now.
เอา big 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 boy big boy big boy ไกล big boy ไกล
Look at him, look at he's watching them fight.
เอา big boy ไกล
รอให้มันบอกกันเนาะรอให้มันเจ็บมาก
รอ
You know where they're the third, the last three in this game?
ตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นตัวนี้ปั๊มยาง
The last.
Are they like big gamers?
ไอ้เชี่ยมึงอยู่นิ่งๆกันไม่เป็นเหรอวะ
เฮ้ยยิงเลย
อุ้ยเหี้ยเข้าเข้าทะลุสองไอ้เหี้ยเอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหนวะอ๋อ
ขวาขวา
I didn't like.
มันต้องหนีเพราะวงวงวง
เออ
Why am I sitting so far away?
ลอง ซ้าย
Alright, you, you wanna go back?
Yes.
เฮ้ยมันมองไม่เห็นกู
Can I have the other side?
Yes.
มันโง่มันงั่งไหมมันงั่ง
เดี๋ยวกูย้ายที่ก่อน
In case.
ไอ้ตรงนี้ดีแล้วเราวงมันบีบค่อยย้าย
กูเป็นมือ sniper เก่าที่โหดที่สุดในโลกที่โหด
ว่าซ้ายว่าซ้ายว่ากูว่ามึงซ้ายซ้ายซ้ายมันจะชนะ
เออไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยขอซ้ายก่อนขอซ้ายก่อน
มึงก็วิ่งก็วิ่งเข้าไปเลย เออมึงเออมึงวิ่งเข้าไปเลย
ใครแป้งเปิดใครแป้งเปิด
แล้วมึงรอแล้วมึงรอ ขวาก็ขวาก็มา
Yeah. Oh shit.
สัตว์เมาส์ไอ้เหี้ย
Nope.
เฮ้ยดูลิงเหี้ยละ
Izzy left it there.
เอ้ยบีฮอปอ่ะ
You.
มีคนมาใกล้มึงมีคนมาใกล้มึง
เออไปชิดแล้วน่ะรู้เลย
หลัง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 เอาเทนเอาเทนหน้าเลยหลังหลังตอนนี้หลังแหละ
Just a minute until the ring closes, huh? Good. It's not far.
เฮ้ยเจ็บปะ
น้องเลย
ซ้ายมาไอ้ซ้ายซ้ายเออตรงนั้นแหละหน้ามึง ปั๊มโลก่อนปั๊มโลก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
Thirty seconds until close.
ไอ้เหี้ยมึงจะสั่นทำไมวะ
ปั๊มโลปั๊มโลรอ
My shields.
กูงงว่ะไอ้เหี้ยมึงจะสั่นทำไมวะ
เฮ้ยข้างหลังมันมียังมีอีกตีไหมเหรอ
เออเอาเอาเอาตีหน้าก่อน
เก็บไปได้หนึ่ง
ว่า กูเอาตีหน้าก่อน เชื่อกู
มึงอย่าไปช่วยมึงอย่าไปช่วยตัวที่เหลือตัวเดียวเว้ย
เออ ฮะ เอา เอา
Good.
ไอ้เหี้ยละไอ้เหี้ยละ
เหลือสองตีแล้วมึงสองตีแล้วมึงเหลือเจอตีแล้ว
กล้าวัดกล้าวัด ไอ้เหี้ยไม่กล้าจริงไม่กล้า
มึง position มึงแย่ไหม position
Need to recharge my shields.
Yo,
ก็
What do you
Sayumpu.
ไม่ได้ว่า เฮ้ยมึงเห็น skin มึงปะ skin ปะ